สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ วันนี้ครับเจ้าขุนทองครับกลับบ้านนะพี่วุฒิ โอ้แต่วิ่งดีมากครับยอมรับเลยวิ่งดีมาก ตอนนี้เราอยู่ไฟแดงอำเภอปราสาทครับ โอ้ JO 84 Turbo ครับต้องยอมรับว่าวิ่งดีจริงครับคันนี้ไม่รู้เฟืองเท่าไหร่ครับ หลังถนนนี่แม่ โอ้วิ่งดีมากน่าจะมาเกือบเป็นร้อยอ่ะเมื่อกี้ ยกเป็นหอนครับยกเป็นหอนแม่ ขับมันจริงๆ เฮ้ยมีเด็กกล้องมาถ่ายรูปอะไรเดี๋ยวพี่พุทธ เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มข้างหน้าครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันหน่อย โอ้แต่วิ่งดีครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงหอนกันนะครับ ไป โอ้ไม่โควะ อู้ คลัตช์ก็จะลื่นๆหน่อยครับแต่ก็วิ่งดีอยู่ครับ นี่ครับเวลาเรากดมันจะลื่นๆนิดนึง อ๋อ ดูเข้าปั๊มไหนวะปตทนี่เหรอ ไหนว่าจะเข้า PT โอเคเข้าปตทครับ แต่ขับมันมากนะพี่น้องโอ้ต้องยอมรับเลยว่า ปื๊ดปื๊ดมากเลยอะ ถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนวะ อยู่ซ้ายเลย เราต้องเติม B7 ครับ อ้าวไปไหนนุ เติมน้ำมันกันครับ โอ้เสียงโหดมากเลยอะตุ๊บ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  จัดไปครับ B7 1,000ครับ ใช้ความเร็วมาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ประมาณ80 100เลยเหรอ โอ้
วิ่งดีไหม
วิ่งดีมากพี่หลังถนนวิ่งดีอยู่
ฮะ
หลังถนนวิ่งดีอยู่
ครับ
อันนี้มันลื่น
วิ่งนี่ไม่ได้ขับเหรอ
ขามันลื่น
ไม่ เวลาเรากดนี่มันลื่นหน่อย
ใช่ลื่น
นี่ตรงนี้สวย
แต่ถ้า
ต้องเปลี่ยนปั๊มล่างใหม่
เลี้ยง ใช่ หลังถนนวิ่งดีอยู่นะแต่รอบเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามาไม่ได้สังเกตเลยเมื่อกี้ขึ้นถนนได้ว่าลองดูหน่อยเว้ย
เอายังเอาเลย
แหมมันก็มันนะ ยกเป็นหอนครับเฮ้ยพี่วุฒิเบิ้ลในปั๊มเลยเหรอ เดี๋ยวเขาดาวนะ อันตรายครับ แต่ไฟต้องไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มองยากมากเลย คาดหน้าผากก็อยู่ต่ำแล้วต้องก้มขับหน่อยนึง ตอนพี่มามันพี่วุฒิตอนพี่เอามามันเตือนรูปกระปุกน้ำไหม
อะไร
เนี่ยหน้าปัดอ่ะ อันนี้มันเตือนรูปปุกน้ำเตือนดับเตือนดับอ่ะ ตอนมามันเตือนไหม
ไม่รู้ จำได้ ตัวอะไรขาดอ่ะ
แต่ น่าจะน้ำน้อยอ่ะ
น้ำมันเบรกว่ะ
ไม่ไอ้น้ำมันเบรกนั้นมันเตือนอยู่
ไหนตัวไหนเตือน
เสร็จยัง เสร็จยังครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูฝาถังก่อนเดี๋ยวลืมปิดอีก เรียบร้อยครับ ไป แกไปจ่ายแล้วพี่ ไหนคุณนี่น่ะ ไปจ่ายแล้วมั้ย เติมน้ำไหม หรือไงไปเลยเหรอเพราะว่ามันเตือนแล้วมันก็ดับแล้วมันก็เตือนมันก็ดับนี่แหละ
ความร้อนขึ้นไหมล่ะ
ไม่ ความร้อนอยู่ เกือบถึงขีดแรกแค่นั้นแหละมันมาคงตัว
เอ๊ะครับ
พี่อย่าไปเบิ้ลนะเดี๋ยวเขาว่าเอาอีกนะ อันตราย ในปั๊มเดี๋ยวเขาว่าเอา ไหนเจ้าคนไปจ่ายตังค์ ไหนจ่ายเอกอ่ะ ไหนจ่ายเอกแกไปไหนแล้ว ไหนฟอร์จูเนอร์ตามตูดเรา
เข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อเข้าห้องน้ำ
อ๋อลูกสาวเขาไม่เก็บแล้วครับ
โอ้ทำไมเขาจอดอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ
ทำไมเขาจอดแบบนี้ล่ะ
ขายใหญ่แล้วจอดอย่างนี้แหละ โอ้ย ขุกขักนิดหน่อยอุ๊ยไฟเกือบมองไม่เห็นอ่ะต้องก้มขับเงี้ย คาดหน้าผากมันลงต่ำไง แล้วก็ ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ <laughs> มองยากนิดนึงครับ เสร็จยังอ่ะคนเข้าห้องน้ำอ่ะ คนเข้าห้องน้ำเสร็จยัง ออกมาก่อนนะ เราก็มาแช่ตั้งนานเนาะ ไม่รู้ว่าแกทำแอร์หรือยังนะผมไม่ได้เปิดแอร์ผมมาแบบเปิดกระจกมาเลย แต่กระจกใช้ได้อยู่ไฟฟ้าใช้ได้ครับ เอาไงต่อ ไปเลยไหม ไปเลยไหม
เดี๋ยวเยี่ยวก่อนเยี่ยวแม่
อ๋อพี่วุฒิเข้าห้องน้ำก่อนครับ ไป นี่ครับเราจอดข้างนอกก่อนพี่วุฒิเข้าห้องน้ำก่อนครับ โอ้ แต่หอนดีจริงครับพี่น้องต้องยอมรับเลยว่ายกเว้นหอนครับยกเว้นหอน ตอนนี้เราก็อยู่ปั๊มอำเภอปราสาทครับ โรแม็ก เราอยู่ปั๊มปตท.อำเภอปราสาทก็อีกสักพักหนึ่งก็ถึงประโคนชัยแล้วก็บ้านกวดครับ
สวัสดีค่ะทุกคนรู้ค่ะ 1,228 คนนะคะ
คนดูเท่าไหร่
1,200
กว่าพันกว่า แบบเวลาขับรถมันก็ต้องระวังครับเพราะว่าต่อจากปราสาทนี้ไปมันเป็นถนนที่เขา ทำสี่เลนใหม่ ก็จะ ต้องตั้งใจขับรถนะครับเพราะว่ามันมองทางยากครับ ไฟก็ไม่ค่อยสว่างเนาะ แต่วิ่งดีครับหลังถนนวิ่งดีอยู่ วิ่งเร็วมากอะ ไม่รู้ว่าเฟืองเท่าไหร่นะครับ แต่เครื่องมันใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะไปไหวอยู่ วิ่งดินเนาะ พี่วุฒิเข้าห้องน้ำกับจ่าเอกไปเงียบเลยอะ อุบลน้ำซิ่งเราหายเลยวะ <laughs> แต่ระบบไฟยังไม่ได้ต่อสายนะครับใส่ไปงี้ก่อนพี่วุฒิบอกใส่ไปโชว์ก่อน วิ่งเร็วไหมคุณนินเมื่อกี้เร็วไหม
เร็ว
รถเก๋งวิ่งไป100เลยเหรอ <laughs> แต่ขับมันครับ เฮ้ย เสียเบียร์บอกรออยู่ประโคนชัย
นี่ไง
นี่ เสียเบียร์ทักมาเอ้าแล้วเราบอกเอ้ยถามพี่วุฒิอ่ะ โอ้พี่วุฒิมาแล้ว เสียเบียร์ทักมาแล้ว เดี๋ยวเราจะจวดไป พี่โทรหาเสียเบียร์ดิอยู่ตรงไหน ฮะ อยู่หน้าแคทไหน นี่ ไป
เดี๋ยวเบียร์รออยู่ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะไปหาเซเบียนะครับเซเบียรออยู่โพนชัยครับทักมา เดี๋ยวผมไปตอบนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปกันแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปเดี๋ยวให้ฟังเสียงหอนต้นๆแป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่า ยาวไม่ได้ครับ ต้องขับรถเดี๋ยวจะมองยากครับมองยาก แม่มี FC ถ่ายรูปเลยครับ ไปครับ ตาม10 ล้อไปเลยครับ ออก3เลยนะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ถึงเกียร์6แล้วผมก็จะหยุดแล้วนะ ต้องขับรถกันครับ ตรงนี้พอมีไฟให้เห็นครับ นี่ครับ วิ่งดีมากเลยครับหลังถนนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนแล้วกันครับผมอันตรายเนาะ รอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ